คุณผู้ชมครับนี่คือภาพบรรยากาศการซ้อมล่าสุดของขุนพล SCG Muangthong United ของเรานะฮะก่อนที่ทั้งหมดจะเดินทางไปจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้นะครับไคลแม็กซ์ของการซ้อมอยู่ที่เอดิวาโดเฮอร์โมซานะฮะศูนย์หน้าทีมชาติโบลิเวียนะครับเขาถูกจับตามองว่าวันพุธนี้นะฮะถ้าใบขออนุญาตทำงานผ่านเขาจะมีสิทธิ์ได้ลงเล่นเป็นผู้เล่นตัวจริงนะครับและนี่นะครับผมเลยเก็บภาพบรรยากาศของเอดิวาโดมาฝากสาวกกิเลนผยองของเราทุกคนนะฮะสภาพจิตใจครับพี่ยศในเกมที่เสมอกับทีมเชียงรายมาเนี่ยฮะกำลังใจของทีมเป็นยังไงบ้างครับเสียไหมฮะแล้วก็บุรีรัมย์เขาก็ชนะชลบุรีก็ชนะฮะ
ครับก็ต้องบอกว่าเด็กยังคงเต็มที่กับการเตรียมตัว3 อาทิตย์ที่พักนะครับแล้วก็การเดินทางไปเชียงรายก็เห็นสภาพของสนามแล้วก็สภาพของการเล่นนะครับซึ่งเขาเตรียมแท็กติกมาเพื่อ
แท็กติก
เล่นเกมค่อนข้างแรง นะครับแล้วก็เป็นการตัดเกมค่อนข้างเยอะ เด็กมีสปิริตที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่า ผมคิดว่าผลของการแข่งขันที่ออกมาแล้วด้าน1แต้มกับทีมคู่แข่งขันในหัวตารางเนี่ย
ครับ
เขาชนะเนี่ยผมคิดว่ามีผลกับเราน้อยมาก เพราะว่าทางเฮดโค้ชเองก็กำชับกับเด็กนะครับเรื่องของสมาธิในการเล่น นะครับแล้วความมุ่งมั่นที่นั้นจะนำไปสู่ของแต่ละแมตช์อย่าไปมองไกลถึงท้ายตารางถึง แมตช์สุดท้ายของลีก ทำณวันนี้เตรียมตัวให้ดีที่สุด เราเก็บแต้มไปทุกแมตช์นะครับอย่างมีสมาธิและมั่นคงครับ
ครับกลางสัปดาห์นี้ได้พักเพียงแค่ไม่กี่วันแล้วก็เจอทีมนครราชสีมาปกติถ้วยนี้อาจจะเป็นการ rotation แต่เผอิญว่านครราชสีมาเนี่ยทีมเขาดีด้วยฮะหลังๆเนี่ยฮะทีมของเราวางแผนตรงนี้ไว้ยังไงครับ
ครับผมคิดว่าอาจจะมีการ rotation เราต้องดูว่าสมรรถภาพของเด็กที่สามารถฟื้นสมรรถภาพได้ดีไหม ผมคิดว่าแนวโน้มเนี่ยคงได้มีโอกาสได้ rotation ในเรื่องของการสับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่น
ครับ
ที่อาจจะมีโอกาสน้อยแต่ศักยภาพยังสูงเหมือนเดิมนะครับ standard ของทีมผมถือว่าไม่ drop ไปกับการที่ ตัวหลักที่เล่นอยู่ครับ
ครับทีนี้หลายคนก็ลุ้นว่าเอดิวาโดนักเตะทีมชาติโบลิเวียนะฮะถ้าใบอนุญาตทำงานผ่านเนี่ยมีสิทธิ์จะได้เห็นเขาลงเล่นไหมครับความฟิตเขาอยู่ตรงจุดไหนฮะ
ครับเท่าที่ข้อมูลมาเนี่ยครับสภาพความฟิตตอนนี้ก็ถือว่า อาจจะใช้งานได้ ในระดับหนึ่งก็คืออาจจะไม่เต็มเกม
ครับ
ถ้า ITC นะครับจบนะครับก็อาจจะได้เห็นฝีเท้าเขา นะครับเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสได้ฝึกซ้อมในเรื่องของ small side game ต้องบอกว่าผมประทับใจในเรื่องของ เทคนิคนะครับการร่วมเล่นและความแข็งแรงโดยเฉพาะเป็นคนที่ไปกับลูกบอลดีมาก ร่วมเล่นกับเพื่อนเทคนิคถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาสร้างจังหวะจบได้ดี
สภาพความฟิตเป็นไงบ้างครับมีคนถามหาณัฐฤทธิ์เยอะมากขนาด SS บอลไทยยังลงข่าวปีกอาพับ <laughs> จะโยกหนีฮะยังไงฮะ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับใกล้ใกล้ 100%แล้วครับ
ครับก่อนหน้านี้ที่มาเมืองทองเนี่ยเจ็บมาด้วยนะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องความฟิตเนาะ
ครับผม
ตอนนี้จะเห็นว่าผอมลง
ครับ
ครับผมหลังๆนี้เริ่มได้รับโอกาสจากโค้ชยอกก้าเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลถ้วยการกุศลแมตช์ที่แล้วก็เกือบได้ลงเล่นละเพื่อนว่าสกอร์โอเคละ 1-1 เขาเลยเบรกเอาไว้ฮะเป็นยังไงบ้างครับมีชื่อได้สัมผัสกับเกมเพิ่มมากขึ้น
ครับก็ดีใจครับแล้วก็เพราะว่าพยายามตั้งใจ
อืม อืม
ให้กลับมามีชื่อแล้วก็ลงเล่นให้เร็วที่สุดครับ
เพราะปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนก็เคลียร์จบแล้วนะ
จบแล้วครับ
โตโยต้าลีกครับเป็นถ้วยของบอลเด็กๆเนี่ย คาดหวังไหมว่าจะได้ลงสนาม
ก็คาดหวังทุกถ้วยพี่ <laughs> ครับ
อ่า
ครับ
ยัง happy กับเมืองทองนะยังไม่โยกตาม SS บอลไทยบอกนะ
ครับผม ครับ
ครับยังไงก็มีกองเชียร์ของเราหลายต่อหลายคนรอเห็นณัฐฤทธิ์เต็มเกมบนสนามนะครับแล้วก็ฝากความหวังไว้กับณัฐฤทธิ์เยอะมากนะ
ครับผมก็ขอบคุณมากครับแล้ว จะตั้งใจ
อืม
ครับผม
เพราะวันพุธนี้นะฮะแมตช์ที่แล้วยังโอเคลงเล่นไม่เท่าไหร่แต่ก็เปลี่ยนเกมได้แต่โตโยต้าลีกครับกลางสัปดาห์นี้น่าจะมีโอกาสลงเล่นเป็น11ผู้เล่นตัวจริงนะฮะมองไงกับฟุตบอลถ้วยโตโยต้าครับ
บอลโตโยต้ามันเป็นบอลที่ มีเสน่ห์ครับ
อืม
ก็คือ ถ้าเกิดใครได้เข้าไปชิงแล้วอย่างปีที่แล้วผมได้เข้าไปชิงอ่ะมันเป็นบรรยากาศที่แบบสุดยอดอ่ะเราแต่ว่าปีเนี้ย
อืม
เมืองทองก็ตั้งเป้าว่าจะต้องเข้าไปชิงให้ได้อะไรเงี้ย
อืม
ก็คือจะใช้ผู้เล่น11ตัวแรกจากชุดที่แล้วแบบผสมกับเด็กดาวรุ่งอะไรเงี้ยครับลงครับ
อ่าฮะทีเนี้ยโคราชนะครับนครราชสีมาก็ตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชมาผลงานดีขึ้นมากเลย
ก็เราก็ไม่ประมาทครับเขาก็ระดับดิวิชั่นหนึ่งถามว่า เราก็ไม่ประมาทอะเราก็พยายามทำแบบให้มัน เต็มที่อะครับแต่ว่าเราก็จะไม่แพ้กลับมา
อืม
แล้วก็อย่างน้อยเราก็จะไม่เสมอกลับมาแต่ว่าเราก็จะกลับไปชนะเขาแต่เอา3แต้มกลับมาบ้านเราอะไรเงี้ยเพื่อเราจะได้จับฉลาก ผ่านเข้ารอบ
อืม
ครับผม
ครับฝากความหวังไว้ที่เอกภูมิได้นะ
เออ <laughs> ก็ยังไม่รู้ <laughs> ก็น่าจะได้ครับเพราะว่าฟุตบอลรายการนี้พวก
อ่า
นักฟุตบอลอย่างพวกเราแบบกระหายที่อยากจะเล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยอยากมันก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้แบบทุกคนมีกำลังใจที่แบบอยากจะเล่นอยากอะไรเงี้ยก็น่าจะมีแรงผลักดันมากมากขึ้นที่ลงไปครับ
หลังจากกลับจากทีมชาติมามีการบาดเจ็บมานิดนึงนะตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็โอเคครับ80-90%
อ่าบอลวันพุธนี้ฮะเป็นบอลโตโยต้าลีกครับน่าจะเป็นโอกาสของผู้เล่นดาวรุ่งในการ rotation นะฮะคาดหวังแค่ไหนกับเกมนี้ครับ
ก็ ถ้ามีโอกาสก็ทำให้เต็มที่
อืม
ครับแล้วก็ทำหน้าที่ดีที่สุดครับ
อืม
ก็จะเก็บ3แต้มเอ้ยเก็บชัยชนะให้ได้
นครราชสีมาตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชไปเล่นดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับแล้วเราไปเล่นบ้านเขาด้วยฮะอย่างเงี้ยกดดันไหมครับเพราะเราอาจจะมีผู้เล่นดาวรุ่งลงสนามเยอะฮะ
ก็กดดันครับเราก็ต้อง ผิดพลาดให้น้อยที่สุดครับแล้วก็ ต้องช่วยกันเล่นครับก็ประมาทไม่ได้ครับ ครับ
ยังมีข้อดีบ้างที่อานนท์สังสรรค์น้อยยืมตัวลงไม่ได้นะเชิญชวนกองเชียร์หน่อยครับตั้งจริงๆมันเป็นนัดกลางสัปดาห์แหละแต่ว่าเราก็อยากได้ยินเสียงเชียร์นะ
ครับก็ถ้าใครที่ว่างไม่ติดอะไรก็ไปช่วยกันเชียร์กันเยอะๆครับเราก็จะทำผลงานให้ดีที่สุด ครับ
ก็เกมที่แล้ว
ครับผม
โชคดีนะได้พัก นะฮะก็อาจจะมีความฟิตสำหรับวันพุธนี้
ครับผม ครับผมก็ดีครับได้ก็ถือว่าได้พร้อมสำหรับเกมวันพุธนี้อย่างเต็มที่ครับผม
อาจจะต้องไปเป็นแกนหลักสำหรับ แก๊งดาวรุ่งเยอะๆด้วยสำหรับโตโยต้าลีกครับมั่นใจนะ
ครับผม ครับก็มั่นใจครับก็อาจจะไปช่วยประคองน้องๆด้วยแล้วก็ได้ขยับของเราด้วยครับก็เป็นการดีครับได้พักตัวหลักซึ่งเรามีเกมวัน เสาร์วันอาทิตย์ที่จะเจอกับ TDM ในเกมลีกก็ให้พี่ๆเขาได้พักบ้างให้ ชุดยางบัตรดาวรุ่งของเราได้โชว์ฟอร์มกันบ้างครับผม
แต่ก็หลายครั้งแล้วที่พิสูจน์ให้เห็นว่าฟุตบอลโตโยต้าลีกครับทีมเล็กเจอทีมใหญ่ทีมเล็กมักจะเล่นเกินกว่า 100% ตลอด
ใช่ครับซึ่ง มันก็เป็นอย่างนั้น ซะส่วนมากเพราะว่าทีมเล็กเวลาเจอกับทีมใหญ่และเล่นในบ้านตัวเองความมุ่งมั่นความกระหายความอยากเล่น ซึ่งเราเป็นเมืองทองใครก็อยากเล่นกับเราอยู่แล้วครับแล้วก็ ที่สำคัญเขาเล่นในบ้านด้วยเขาเจอทีมใหญ่เขามุ่งมั่นแน่นอน100%ครับผม
เชิญชวนหน่อยครับ
ก็
ก็กองเชียร์ของเราอาจจะทำงานแต่ว่าขอกองเชียร์ละแวกใกล้เคียงจังหวัดนครราชสีมามานะ
ครับผม ก็เป็นวันธรรมดาซึ่ง
ครับ
คนกองเชียร์ที่อยู่ในกรุงเทพก็อาจจะทำงานก็อยากให้ สาวกเมืองทองในละแวกนั้นในแถวแถวอีสานไปให้กำลังใจกันเยอะๆครับโดยเฉพาะ ชาวโคราชที่อาจจะเชียร์มีใจเชียร์เมืองทองแต่ต้องไปเชียร์บ้านเกิดด้วยก็ให้ไปเยอะๆก็ได้ดูบอลมันๆกันเต็มที่ครับผม
ก็ฝากประชาสัมพันธ์เชิญชวนกองเชียร์กิเลนผยองของเรานะครับถ้าเกิดใครว่างเว้นจากการทำงานในวันพุธนะฮะแล้วก็อยู่ละแวกใกล้เคียงจังหวัดนครราชสีมาก็อย่าลืมตามไปให้กำลังใจนะครับใครที่ชอบเห็นดาวรุ่ง สายเลือดใหม่ลงสนามแบบเยอะๆนะฮะนี่แหละครับโอกาสดีที่คุณจะได้สัมผัสเกมแบบนี้ครับ